สปอตโฆษณาทางวิทยุในอดีตในครั้งนี้พบกับภาพยนตร์ไทย เรื่องขุนทาสบริษัทผู้สร้างพงไทยภาพยนตร์ ขอเสนอภาพยนตร์ยิ่งใหญ่เกรียงไกรในขุนทาสผลงานจากห้าขุนพลแห่งโลกบันเทิง รพีพร แก้วฟ้า เนรมิต พรานบูรณ์และสออาสนะจินดา นำแสดงโดยมิตรชัยบัญชา เพชราชาวราช นรัตน์วัชลา ทัศเอกทัศสมจิตทรัพย์สำรวย อรุณดุลยรัตน์ เพชรพิษณุ ปริมประภาพร นุทีนฤบาล อตินันท์สิงหิลัน ลอตอก กำกับการแสดงโดยเนรมิตหรืออำนวยการศาสนิมิ อำนวยการสร้างโดยรัตดาประทีปสิงห์ เป็นภาพยนตร์ สิบหก มม ให้เสียงภาคสด เข้าฉายเมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ ในปีพศสองพันห้าร้อยสิบสาม ที่โรงภาพยนตร์เอ็มไพร์ สำหรับเรื่องย่อขุนทาสย้อนไปเมื่อสมัยรัชกาลที่ห้าทรงประกาศเลิกทาสแต่พระยาพหินทรแสดงโดยทัตเอกทัตซึ่งเป็นเจ้าเมืองหนึ่งไม่ยอมทำตามพระประสงค์ยังคงใช้อำนาจกดขี่ข่มเหงทาสในเรือนอยู่ต่อไป ทาสในเรือนนี้จึงคิดจะหลบหนีโดยมีอีเครือแสดงโดยเพชราชาวราชใต้เหลียงแสดงโดยนวรัตน์วัชลาเจ้าพันแสดงโดยเพชรพิษณุเจ้ากิ่งแสดงโดยฤทธีนฤบาลเป็นหัวหอกนำทางแต่เหมือนเคราะห์ซ้ำเมื่อกลุ่มทาสเหล่านั้นถูกไกวส่งแสดงโดยวิชิตหัวหน้าจีนห่อซึ่งเป็นพ่อใต้เหลียงบังคับเอาตัวเป็นทาสใช้แรงงานก่อสร้างในค่ายจีนห่อและทำทารุณกรรมยิ่งกว่าตอนที่อยู่กับพระยาพหินทรเสียอีกอีเครือจึงหลบหนีออกมาเพื่อจะหาคนไปช่วยทาสเหล่านั้นแล้วก็ได้พบกับร้อยเอกขุนรณชิตแสดงโดยมิตรชัยบัญชาซึ่งกำลังออกตามหาทาสเหล่านั้นตามคำสั่งของเจ้าพระยาภูธรแสดงโดยอดุลดุลยรัตน์ขุนรณชิตจึงต้องปลอมตัวเข้าไปเป็นทาสในค่ายจีนห่อและได้ร่วมมือกับเจ้าพันเจ้ากิ่งช่วยเหลือทาสเหล่านั้นให้พ้นมือจากจีนห่อ และนี่เรื่องราวย่อๆจากภาพยนตร์เรื่องขุนทาสสำหรับสปอตโฆษณามาจากแผ่นเสียงเล็กขนาด เจ็ด นิ้วเป็น speed สี่สิบห้า เลเวลสีขาวหน้าว่างไม่ได้ระบุข้อมูลใดๆทั้งสิ้น และต้องขอขอบพระคุณนกคุณเมืองไทยภัทรถาวงศ์ที่ได้แบ่งปันสปอตโฆษณาภาพยนตร์ไทยเรื่องขุนทาสมาให้แฟนๆช่อง Cinemaya Studio ได้รับฟังกัน ก็ถือว่าเป็นสปอตอีกเรื่องหนึ่งที่หาฟังได้ยากในปัจจุบัน มีแต่เฉพาะนักสะสมเท่านั้น เราลองมารับฟังกันดูกับสปอตโฆษณาภาพยนตร์ไทยเรื่องขุนทาส
ขุนทาส ชกาจกล้า
Cinemaya Studio.
ระพีพรแก้วฟ้าเนรมิต ปราณบูรสออาสนะจินดา ห้าขุนพลโลกบันเทิงร่วมแรงสร้างขุนทาสให้แกร่งขุนทาสเข้มแข็งแกร่งฉกาจ บิดเพชรรานำทัพดาราสู่ถึงใจขาด
Cinemaya Studio.
ตรุษจีนนะไปดูขุนทาสไปดูขุนทาสขายที่เอ็มพายขุนทาสขุนทาสขุนทาส สู้เพื่อไทยเพื่อไทย ขุนทาส ชกาจกล้า
Cinemaya Studio.
ระพีพรแก้วฟ้าเนรมิต ปราณบูรสออาสนะจินดา ห้าขุนพลโลกบันเทิงร่วมแรงสร้างขุนทาสให้แกร่งขุนทาสเข้มแข็งแกร่งฉกาจ บิดเพชรรานำทัพดาราสู่ถึงใจขาดตรุษจีนนะไปดูขุนทาสไปดูขุนทาสขายที่เอ็มพายขุนทาสขุนทาสขุนทาส
Cinemaya Studio.
สู้เพื่อไทยเพื่อไทย ขุนทาส ชกาจกล้า ระพีพรแก้วฟ้าเนรมิต
Cinemaya Studio.
ปราณบูรสออาสนะจินดา ห้าขุนพลโลกบันเทิงร่วมแรงสร้างขุนทาสให้แกร่งขุนทาสเข้มแข็งแกร่งฉกาจ บิดเพชรรานำทัพดาราสู่ถึงใจขาดตรุษจีนนะไปดูขุนทาสไปดูขุนทาสขายที่เอ็มพายขุนทาสขุนทาสขุนทาส
Cinemaya Studio.
สู้เพื่อไทยเพื่อไทย ขุนทาส ชกาจกล้า
Cinemaya Studio.
ระพีพรแก้วฟ้าเนรมิต ปราณบูรสออาสนะจินดา ห้าขุนพลโลกบันเทิงร่วมแรงสร้างขุนทาสให้แกร่งขุนทาสเข้มแข็งแกร่งฉกาจ บิดเพชรรานำทัพดาราสู่ถึงใจขาดตรุษจีนนะไปดูขุนทาสไปดูขุนทาสขายที่เอ็มพายขุนทาสขุนทาสขุนทาส
Cinemaya Studio.
สู้เพื่อไทยเพื่อไทย ขุนทาส ชกาจกล้า ระพีพรแก้วฟ้าเนรมิต
Cinemaya Studio.
ปราณบูรสออาสนะจินดา ห้าขุนพลโลกบันเทิงร่วมแรงสร้างขุนทาสให้แกร่งขุนทาสเข้มแข็งแกร่งฉกาจ บิดเพชรรานำทัพดาราสู่ถึงใจขาดตรุษจีนนะไปดูขุนทาสไปดูขุนทาสขายที่เอ็มพายขุนทาสขุนทาสขุนทาส สู้เพื่อไทยเพื่อไทย
Cinemaya Studio.
และนี่คือสปอตโฆษณาภาพยนตร์ไทยเรื่องขุนทาส ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์ฟิล์ม สิบหก มม ให้เสียงพากย์สด และได้เพิ่มสีสันด้วยการใส่ฉากเพลง สามสิบห้า มม ประกอบเรื่องเอาไว้ และเป็นธรรมเนียมนิยมของหนังไทยหลายเรื่องในยุคก่อนที่กลายเป็นยุคฟิล์ม สามสิบห้า มม อย่างเต็มตัว โดยเวลาฉายในโรงภาพยนตร์ ซึ่งตัวหนังเป็นฟิล์ม สิบหก มม จะฉายด้วยเครื่อง สิบหก มม โดยมีนักพากย์คอยพากย์เสียงสดๆเอาไว้ แต่เมื่อมาถึงฉากเพลง ก็จะมีเสียงเพลงในฟิล์มจะสลับไปฉายด้วยเครื่อง สามสิบห้า มม ซึ่งบางครั้งหนัง สิบหก มม ก็จะมีฉากเพลง สามสิบห้า มม แบบนี้ ก็จะจบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe ติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Cinemaya Studio และท่านจะไม่พลาดในการรับชมคลิปต่างๆของทางช่อง Cinemaya Studio ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล่าขานตำนานหนังไทย เรื่องย่อหนังไทย สปอตโฆษณาทางวิทยุในอดีต และคลิปอื่นๆที่ตามมาให้ท่านชมอย่างต่อเนื่อง ถ้าท่านมีโฆษณาประชาสัมพันธ์ อยากจะลงโฆษณาในช่องนี้ ติดต่อกันได้ที่ Gmail Cinemaya Studio at gmail dot com รับประกันคุณภาพ ท่านจะไม่ผิดหวัง และราคาเป็นกันเอง อย่าลืมนะครับ สนใจติดต่อกันได้ที่ Gmail Cinemaya Studio at gmail dot com ช่อง Cinemaya Studio เปิดรับสมัครสมาชิกสำหรับช่องนี้เพียงเดือนละ แปดสิบ บาท เพื่อสนับสนุนช่องของเรา ได้มีสายป่านที่ยาวนาน และทำคลิปต่างๆให้กับท่านได้ชมอย่างตลอดไป สิ่งที่ท่านจะได้รับนั่นคือ ป้ายผู้สนับสนุน ข้างชื่อของคุณในความคิดเห็น และอีโมจิสำหรับในการแสดงความคิดเห็น อย่าลืมเป็นแฟนเหนียวแน่นกับช่อง Cinemaya Studio เพียงเดือนละ แปดสิบ บาทเท่านั้น สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ